คน
ใครอยากกินหมอนทองบ้างยกมือขึ้น
ไม่ไม่ไม่ผมไม่กิน
โอ้
ผมไม่กินนะครับ
กินกิน
นี่นะครับลูกทุเรียนอ๋ออันนี้ลูกมะพร้าวไม่ใช่ทุเรียน
ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับทุกคน
ต้นจะตัดยอดหมดเลยที่สวนนี้อ๋อนี่กำลังจะออกดอกนะครับ ลักษณะของต้น นี่ก็เสียวๆนะครับ เดินใต้ต้นทุเรียนเนี่ยระวังอย่างเดียว <laughs> ระวังลูกทุเรียนหล่นใส่หัว มาดูต้นทุเรียนต้นนี้ เป็นการเสริมรากนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ ถ้าหนามสั้นๆ ก็เรียกว่าขนุน ถ้าหนามยาวๆ ก็เรียกว่าทุเรียนนะครับ นี่ลักษณะคล้ายกันนะครับ
นี่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้มาชมสวนทุเรียน ฟ้าร้องแล้ว <laughs> ฟ้าร้องแล้ว มาชมสวนทุเรียนนะครับ ที่หน้าบ้าน มาดูซิว่าตอนนี้ลูกขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอันนี้นะครับ ลูกทุเรียนอ๋ออันนี้ลูกมะพร้าวไม่ใช่ทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจดูนะครับ ต้น ตอนนี้ก็มีวัยรุ่นสามสี่คน นี่ต้นนี้นะครับก็ยังไม่ออกลูกนะครับ ก็แตกแขนง นี่แตกกิ่งแตกก้านอย่างนี้นะครับ
ไปยังไง
ก็แตกยอดใหม่แล้ว เดี๋ยวก็จะเดินส่องดูนะครับในสวน เผื่อทุเรียนหล่นจะได้เก็บไปกิน เราเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ฮะ เดี๋ยวทุเรียนหล่น ไหนไหน โอ้
ดูใหญ่มาก
นี่ สุกหรือยังเนี่ย
น่าจะสุกแล้วนะ
เฮ้ยทางทางนี้นี้ไม่มามาทางไม่มาทางนู้น
เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะครับ
จะพูดว่า
ปุ๊บ โอ้ต้นนี้เป็นหลายลูกเลย โอ้นี่ต้นนี้ นี่มาดูทุเรียนใกล้ๆชัดๆกันเลย
อืม
นี่
นี่ขั้วบวมแล้ว
นี่
ลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่ตัวนี้ก็ค้ำไว้แล้วกับเชือก นี่ก็มีสองสามสี่โอ้นี่เป็นสามลูกอยู่ติดกันเลย
เห็นต้นไหมครับพี่น้อง ทุเรียนครับพี่ขาวฟารานแล้ว
เอื้อมมือก็ถึงนะครับ ด้านบนอีกสองลูกอ่านู่ฝั่งนี้นะครับ รวมๆก็เกือบประมาณสิบลูกนะครับต้นนี้
อืมลูก
ก็ลูกใหญ่นะ
กี่กิโลได้
อืม อืมวันนี้ก็มาชมสวนทุเรียนนะครับ
โลยุ่งเยอะ
มาดูต้นทุเรียนว่าใน
ยุ่งเยอะ
นี่นี่
เป็นกี่ลูกเอา
ในป่าต้อง
ก็นี่ลูกที่มันหล่นแล้ว
หอม
ในป่าต้องมีโผลาไม้ต้องมี
มาใต้ต้นทุเรียนก็จะหอม
อุ้ยสุก สุกแล้ว
โอ้นี่
แต่ว่ามันเน่า
อ่าตอนนี้ปลิงก็บวมแล้ว
อันนี้นะครับ สามต้นเลย
นี่ทุกเหลียว
สามต้นเลยนะครับ
ปลิงก็บวมแล้ว
พี่เพื่อตอนนี้ทุกเหลียวนี่เงินทุกเหลียว นั่น ไม่
ปลิงบวมแล้ว
พ่อบ่าวอันนี้ตัดตัดได้เลยไหม
ยังก่อน อีกประมาณสองสามเดือน
ว้าว
เออ โอ้สวยๆเลยต้นนี้
โอเมซี่ครับ
โอ้ลูกนี้ก็สวยแต่กิ่งมันจะหักนะ น้ำหนักก็ประมาณต้นละอ่าลูกละประมาณน่าจะประมาณ สี่ห้าโลได้
ใกล้จะหมดแล้วครับ ระวังเลย
ต้นนี้ก็เป็นทุเรียนพันหมอนทอง
ระวังเลยหัวกันนะใช้หัวเราพี่เขียว
นะหมอนทอง นี่ก็เสียวๆนะครับเดินใต้ต้นทุเรียนเนี่ยระวังอย่างเดียว <laughs> ระวังลูกทุเรียนหล่นใส่หัว
เดี๋ยวหัวออกเลือดนะครับทุกคน
นี่นะครับ เออเต้าหล่นใส่หัวเนี่ยโอ้
รีบไปโรงพยาบาลเลยครับ
ไปโรงพยาบาลเลยนะเย็บกี่เข็มล่ะ
ไปโรง โอ้โห
เย็บหลายเข็ม
ของว่าเบานะครับยุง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 กว่า
<laughs> ฝั่งนี้ก็มีอีกหลายต้นนะครับแต่ว่าไม่ออกลูกที่
เป็นดอก
เดี๋ยวเราไปหาดูว่ายังมีต้นอื่นอีกหรือเปล่า
ไปลองไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้นอะไรไม่ไม่รู้ไม่เคยเห็นเป็นต้น
อืมน้อยนะ
ตอนนี้จะบุญเรื่องหน่อย
อ่าต้นนี้ก็ยังไม่ออกลูก
ระวังลุ่มนะตรงนี้
ฝั่งนู้นก็ยังไม่ออกลูก อันนี้ต้นใหญ่
ไปดูตรงกลางเลยกันจ้ะ
อืมต้นใหญ่ก็ไม่ออกลูกอันนี้
ลูก
ทุเรียนทุกต้นจะตัดยอดหมดเลยที่สวนนี้
ลูกออกดอกแล้ว
ไหน
มันมากันเร็ว
เออ
เยอะโอ้นั่นไง
อ๋อนี่กำลังจะออกดอกนะครับลักษณะของต้น
นี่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 
นี่จะออกดอกนะ
นี่นี่เยอะเลย
เออนี่กำลังออกดอกนะ
เนี่ยครับ
อ่าที่เป็นตุ่มๆอย่างนี้ก็คือดอกของมันที่กำลังจะออกนี่
ยุงเยอะนะครับทุกคน ยุงเยอะ
เออ
อ่าไม่ค่อยโฟกัสอ่าโฟกัสนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำวะ
นี่คือสวน
อ๋อนู่นมีอยู่ลูกหนึ่งติดมา
ไหน ไหนโอ้อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นมีติดอยู่ลูกเดียว
อันนี้ต้นต้นที่ยังไม่ออกลูกเลยนะครับ
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนู่นออกแล้ว นู่น
อ่ะสวนนี้นะครับสวนนี้ผมเคยมาทำคลิปนะครับอ่าตอน แรกๆเมื่อปีก่อนนะครับก็มาชมสวนผลไม้ ในสวนนี้มีกี่ชนิดนะครับอ่าอ่าก็คือ คลิปที่เกี่ยวกับสวนผสมนะครับสวนพืชผักผลไม้ผสม ในสวนนี้นะครับ วันนี้ก็มาเดินอีกเที่ยวหนึ่งนะครับหลังจากที่ น้องอยากมาดูทุเรียนนะครับว่ามีกี่ต้น ที่เป็นลูก
แกพูดเลยนะ ไปไหน
เท่าที่สังเกตนะครับ ก็ผลไม้อย่างอื่นก็เงาะนะครับที่เป็นที่เป็นลูกแล้ว ทุเรียนก็เป็นอยู่ต้นเดียว มะพร้าวก็เป็นเต็มต้นเลย
เป็นเยอะมากดก
เงาะฝั่งนู้นนะครับ ชมพู่ก็เริ่มออกดอกแล้ว นี่เราจะเจออีกหรือเปล่าทุเรียนที่ออกลูก ก็น่าจะไม่มีแล้ว
ทุกคนนะครับก็เดินมา
ต้นนี้ก็ยังไม่ไม่เป็น
ใกล้จะถึงต้นเรียนแล้ว ตอนนี้ก็ถึงต้นทุเรียนแล้วนะครับทุกคน
แล้วนั่นไม่ใช่ลูกทุเรียนดีนั่นถืออยู่
ชมพู่นะครับ เอาไปกินเวลาเหนื่อยๆยุงเยอะมากช่วงนี้ก็ฝนตกเหมือนกันนะครับ ไปแค่ทุกคนเนี่ย หายจากชีวิตรอดกันหมด
<laughs> พูดอะไรวะเสียงอะไรเสียงอะไรดังอยู่บนฟ้าไก่ตีกลอง <laughs> ฝั่งนู้นนะครับก็เงาะก็เป็นเต็มต้นเลยนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ด้วยนะครับ ปีนี้เงาะก็ ถือว่า เป็นผลไม้ที่มาแรงที่สุดนะครับ ซึ่งทุเรียนกับมังคุดลองกองยังไม่ออกนะครับแต่เงาะเนี่ย ก็สวยเลยนะครับดูจะออกลูกเต็มต้นเลย ชมพู่ ผมก็พาเด็กๆมาศึกษา สวนนะครับเผื่อเด็กสนใจในการ ปลูก ต้นไม้ปลูก เพราะเด็กที่นี่นะครับก็อยู่กับสวนอยู่กับป่านะครับ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับก็เลยพามาชมสวนนะครับโดยเฉพาะต้นนี้นะครับอันนี้มาดูต้นทุเรียนต้นนี้ เป็นการเสริมรากนะครับ นี่
คือว่าคิดแหละ
แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้มันหาอาหารปลูกกันห่างประมาณสักหนึ่งเมตร มันก็จะช่วยพยุงในการ ช่วยต้นนี้ นี่ครับก็เป็นวิธีทดลองเอาไปทำกันได้นะครับ
ระวังหลุมนะฮัลโหล
นี่นะครับพาเด็กๆมาชมสวน
พี่ชอบบอกว่าผม
เดี๋ยวเราก็จะเดิน ศึกษา เราก็จะเดินศึกษาต้นไม้นะครับ <laughs> ต้นไม้ผลผลไม้ ที่กำลังมีในสวนนี้นะครับ นี่นะครับ จริงๆแล้วสวนนี้ก็ กระรอกไม่มากินนะครับ ถ้ามีกระรอกกินนะครับวิธีแก้ปัญหาอย่างง่ายๆนะครับโดยวิธีการห่อ สามารถห่อด้วยถุงพลาสติกนะครับที่สีแดงกระรอกจะกลัวนะครับ อ่าซึ่งถ้าสีอื่นเนี่ยมันก็ได้อยู่นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ อ่าทำให้เป็น สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วเจาะตรงกลางแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ เมื่อกระรอกมันมานะครับ พอมันจะไปที่ลูกทุเรียนมันก็ตกนะครับ ไปกินเปลือกของทุเรียนไม่ได้นะครับ ก็สองวิธีนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเราต้องการที่จะไม่ให้กระรอกมากินนะครับนอกจากเจ็ดวิธีที่ผมเคยทำแล้วนะครับ
หลอก
ก็คือหนึ่งก็คือห่อสองก็คือเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาใส่ด้านบนนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้
ก็ลองทำกันดูนะครับ
เออเราตั้งไว้เอามา สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน
อ่า นี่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 เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
โอ้โหครับ
เอ้ยนี่นะครับทุเรียนหมอนทอง วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นทุเรียนหมอนทองพร้อมกับลูกนะครับ แต่ตอนนี้ใกล้ที่จะ ตัดได้แล้วนะครับ แต่ต้องรออีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ
สองเดือนนะครับทุกคน
ใครอยากกินหมอนทองบ้างยกมือขึ้น
ไม่ไม่ไม่ผมไม่กินผมไม่
โอ้
กินกิน
กินนะครับ
อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ
กดติดตามกดไลค์
มากินทุเรียนที่สวนผมได้นะครับ <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ ทุเรียนสวยๆกัน
เออ ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย